สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว หนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค นั่นก็คือมีดหมอเทพศาสตรา หลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโม หรือพระครูนิวิฐปุญญากร วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศวัดสะทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์นี่มีเยอะแยะมากมายนะครับหลายชนิด แต่ที่นะครับมีพุทธคุณสูงนะครับเป็นที่ต้องการของลูกศิษย์ลูกหานะครับ นั่นก็คือมีดหมอของท่านเองนะครับผมนะครับ การสร้างมีดหมอของหลวงพ่อพัฒน์นี่สร้างมาเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนปี ห้าเก้า นะครับ พอมาถึงปี ห้าเก้า นะครับ รุ่นที่โด่งดังนะครับ และถือเป็นรุ่นแรกนะครับ ที่มีการรันหมายเลขนะครับ นั่นก็คือรุ่นสร้างหอฉันนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นที่เล่นกันอย่างเป็นทางการนะครับ รุ่นแรกนะครับนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะเราไม่รู้ว่านะครับมีช่างตีมีดมายังไงมามาปลุกเสกนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็บางทีก็ซื้อมีดมาปลุกเสกก็มีนะครับทำให้ขาดเอกลักษณ์ไปนะครับ เล่นหายากสับสนนะครับ แต่หลังจากนั้นนะครับ เริ่มจะมีช่างประจำนะครับ ตีมีดส่งวัดนะครับ แล้วมีดที่เป็นมีดวาระรุ่นแรกของวัดห้วยด้วนก็คือรุ่นสร้างหอฉันนะครับ ซึ่งจนถึงปัจจุบันก็สร้างกันมาหลายรุ่นนะครับลูกศิษย์ใกล้ชิดบอกว่านะครับจำหลวงพ่อจำได้แค่รุ่นสร้างหอฉันเท่านั้นนะครับผมนะครับนะครับพอหลังจากนั้นมาปี หกสิบ นะครับ มีดวัดก็เริ่มมีการต่อโค้ดครั้งแรกนะครับ ก็คือโค้ดตัวพระนะครับนะครับ นี่ก็คือมีดห้านิ้วต่อโค้ดตัวพระรุ่นแรกของวัดห้วยด้วนนะครับนะครับ นี่คือลายเซ็นหลวงพ่อจริงๆนะครับผมนะครับ ใครที่อยากได้แบบลายเซ็นของหลวงพ่อก็ต้องปีลึกๆนะครับอ่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นนะครับใหม่ๆนี่ก็จะเป็นลายเซ็นของพระอาจารย์เอนะครับพระผู้สนองงานนะครับ ผู้ติดตามหลวงพ่อตลอดนะครับ อย่างเช่นเก้านิ้วเล่มนี้นี่นะครับ ลายมือพระอาจารย์เอนะครับ แต่ถามว่า นะครับ เป็นอะไรไหมบอกเลยว่า <laughs> ไม่เป็นอะไรนะครับ ก็คือ เล่นหาปกตินะครับแล้วก็มีราคาเสมอนะครับเขารู้กันนะครับคนเล่นเขารู้กันอยู่แล้วว่า ช่วงหลังมาเนี่ยหลวงพ่อไม่จาน นะครับแต่เมื่อเห็น ฝากมีจานนะครับก็เอาเหมือนเดิมนะครับ นะครับจะมีหรือไม่มี ก็ขอให้แท้นะครับเล่นได้หมดนะครับสะสมได้หมดนะครับ พระอาจารย์เอก็ถือว่าได้รับอนุญาตโดยตรงจากหลวงพ่อพัฒน์นะครับดังนั้น จึง นะครับเป็นที่สอดแสวงหาเหมือนเดิมนะครับผม นะครับ หลังจากนั้นมาก็ ปีหกสิบนะครับก็จะมีรุ่นสร้าง หอระฆังนี่นะครับ รุ่นหอระฆังปีหกสิบนี่ถือเป็นรุ่นที่โด่งดังมากนะครับ ปลุกเสกยาวนานครับสี่วาระกับหนึ่งไตรมาสนะครับ พิธีพิธีไหนดีๆนี่หอระฆังร่วมหมดนะครับ จึงเป็นรุ่นที่น่าใช้ที่สุดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นสร้าง หอระฆังนะครับ แต่เบอร์หนึ่งจริงๆของสายนี้ก็คือนะครับ แปดรอบปีหกสิบนะครับผม นะครับ มีดแปดรอบนะครับใบเหล็กน้ำพีนะครับ ราคานี่ต่างกันเยอะนะครับห้านิ้วแปดรอบกับห้านิ้วหอระฆังนี้ ราคาต่างกันเยอะนะครับ ชัดเจนที่สุดก็คือนะครับ สองจุดห้า นิ้ว แปดรอบนี่ ราคาอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ แต่ สองจุดห้า ของหอระฆังนี่ อยู่ที่ประมาณ ห้าหกพัน นะครับผม ต่างกันเป็นสามเท่าเลยนะครับ นะครับ ปีหกสิบนะครับ ส่วนปีหกสิบที่ ราคา นะครับ แรงแบบเงียบๆนะครับที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงกันก็คือ ไตรมาสนี่นะครับ ไตรมาสปีหกสิบนะครับ จำนวนการสร้างเท่าอายุหลวงพ่อนะครับก็คือเก้าสิบหกเล่มเท่านั้นนะครับ แล้วก็เสาห้าปีหกสิบนะครับ สร้างเพียงเจ็ดสิบห้าเล่มเท่านั้นนะครับ ซึ่ง ตามตำรานะครับ มีการบอกว่านะครับ มีการบันทึกว่าสองรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ มวลสารครบที่สุดนะครับ นะครับ เท็จจริงยังไงไม่รู้นะครับรู้แต่ว่าสองเล่มนี้มีลูกค้าทักหาผมตลอดเลยนะครับ ก็ขออนุญาตตรงนี้นะครับขอไว้ให้ผมบูชานะครับ ถ้าผมมีเล่มที่สองอ่ะผมจะเปิดให้นะครับ นะครับ ขอเก็บเอาไว้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆนะครับได้ศึกษาร่วมกันนะครับผม ครับ ต่อไปก็จะเป็น ปีหกหนึ่งนะครับที่โด่งดังครับก็คือมีดวัดปกตินี่แหละครับ ปีหกหนึ่งนี่โอ้โหพุทธคุณ นะครับประสบการณ์นะครับ เล่าขานกันนะครับลูกค้าผมโทรมาเล่าให้ฟังนะครับกลายเป็นของที่ฮิตฮอตมากนะครับ นะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ทักมาก็จะหาให้หาหกหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะเก้านิ้วนี่แทบจะพลิกแผ่นดินหาเลยนะครับ ผ่านมือผมเพิ่งผ่านมือมือผมไปสามเล่มเท่านั้นนะครับเก้านิ้ว ยิ่งใหญ่ยิ่งแพงยิ่งใหญ่ยิ่งหายากนะครับผม แค่ห้านิ้วนี่ก็หายากแล้วครับ ลูกค้าทักมา ให้หาให้ตลอดนะครับ นะครับ หลวงพ่อนะครับเล่มนี้พิเศษนะครับ เล่มนี้ถ่ายคลิปไปแล้วนะครับ ก็คือ นะครับลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวให้ถ่ายคลิปก่อนก็ได้อย่าเพิ่งส่งนะครับพอดีมีธุระนะครับ ทุกเล่มนี้ก็คือ จ่ายเงินหมดแล้วนะครับผมรอรอส่งอย่างเดียวนะครับ นะครับ เก้านิ้วปีหกสามนะครับสามโค้ดนะครับ สวยงามนะครับ เอามาให้ชมกันนะครับ นะครับ ลายเซ็นนะครับของ พระอาจารย์เอนะครับมีราคาหมดนะครับ นะครับ เจอไปไหนเก็บได้นะครับ ถ้าเป็นปีหกสองที่คนหากันมากที่สุดก็คือนี่นะครับ นะครับรุ่นนะครับ ที่ระลึกเททอง นะครับ มีดทรงปีกุ้งอายุวัฒนมงคลเก้าสิบแปดนะครับเมื่อปีหกสองนะครับ ยังเป็นรุ่นที่คนหา กันตลอดนะครับแล้วราคาก็ขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับ เหลืองๆอย่างนี้นี่ก็คือไม้ขนุนนะครับ จำนวนการสร้างสองร้อยเล่มนะครับถ้าเป็นมังกรหรือเป็นเสือนี่สร้างแค่ ประมาณสิบเล่มนะครับผม นะครับ อย่างนี้นี่สองร้อยเล่มก็หากันเถอะนะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งให้หานะครับยังไม่ทักบอกเลยครับให้ดูคลิปเอาเองนะครับ ว่าหาให้ได้แล้วนะครับผมนะครับ สมใจนะครับแต่ราคาก็ ขยับขึ้นนะครับ ไม่งั้นเขาก็ไม่ปล่อยนะครับผมนะครับ บางทีนะครับมีตังนะครับมีเงินอยู่ในมือนะครับ หาของไม่ได้นะครับ ต้องทำใจนะครับวัตถุมงคลเลือกเจ้าของนะครับบางทีอยู่เฉยๆก็มานะครับ อยู่เฉยก็มีคนทักมา มาขายให้นะครับ อย่างแปดรอบเล่มนี้นี่ ผมก็ไม่คิดว่าผมจะได้นะครับ นะครับ ไปไปมาเจอนะครับแต่ก็เหมือนเดิมนะครับลูกค้า นะครับโอนเงินมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับแปดรอบนะครับ ใครมีนี่ เก็บไปเลยนะครับ หายากครับ แล้วก็ ราคาขยับขึ้นทุกวันนะครับ อย่างผมผมก็ ให้เลือกนะครับ ระหว่าง สองเล่มนะครับ ก็คือลูกค้า ก็เลยเลือกเอา นะครับห้านิ้วไปนะครับ ผมก็เลยขอเก็บ สองจุดห้า ไว้บูชานะครับ ถ้าผมมีสองนี่ผมแบ่งให้นะครับ ผมให้ลูกค้าเลือกเลยนะครับ ต่อไปก็มาดูมีดปีหกสองครับ มีดวัดปกตินะครับ ที่ผมเคยเรียนไปนะครับ อันนี้คือศึกษาร่วมกันนะครับ อันนี้คือมีดปี หกสามนะครับ เป็นต้นปีนะครับ มีความคาบเกี่ยวเกี่ยวพันกันกับ ปีหกสองนะครับ ดูจากลายฝีมือการตอก ใบนะครับ ของช่างนะครับ นี่ครับ จะมีความคล้ายกันนะครับผม นะครับ ดูที่นี่ครับ ตรงเสมาใบโพนี่นะครับ แล้วก็อักขระนะครับ ที่ผมเคยเรียนไปนะครับว่า นะครับ มีความคล้ายกันมากครับ แตกต่างกันที่โค้ด ก็แสดงว่านะครับ บางทีมีดอาจจะ ทำเสร็จแต่ไม่ได้ต่อโค้ด นะครับ พอ สิ้นปีหกสองเขาก็ทำลายโค้ดนะครับ จึงมีด ของปีหกสองไปปลายปีเนี่ยจึงได้มาต่อโค้ด นะครับ เป็นพันเก้าเก้านะครับ จึงกลายเป็นมีดของปีหกสามไปนะครับ ต้นปี เพราะมีความคลาสสิกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแหมเป็น ไม้อะไรพวกนี้นะครับ มีความใกล้เคียงกันมากนะครับ อันนี้คือศึกษาร่วมกันนะครับผม ครับ ใครที่สนใจมีดนะครับ ไม่จำเป็นต้องดูที่ ที่ผมลงนะครับ จริงๆแล้วผมมี เยอะนะครับ เป็นลังๆนะครับ แต่จะถูกใจ ลูกค้าไหมเท่านั้นเองนะครับ บางทีไม่ตรงสเปคลูกค้า ผมก็ต้องหาให้ใหม่นะครับ นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด นะครับ ทักไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ ใครที่อยากได้รุ่นไหนครับ นะครับ บอกแอดมินเลยนะครับ หาให้ได้นะครับ แอดมินยังมีมีดพร้อมที่จะแบ่งปันนะครับ ช่วงปีใหม่แบบนี้นะครับผม แอดมินนะครับ ลดราคาให้พิเศษเลยนะครับ ใครที่เข้ามาอยู่ในโพสต์เห็นราคาแล้วนะครับ ลองทัก เข้ามาเลยนะครับ ถามดูได้นะครับ สอบถามได้นะครับ นะครับ แอดมินใจดีลดราคาให้นะครับ ปีใหม่นะครับ นะครับ เห็นราคาแล้วนะครับ มีราคาในใจลองทักดู ถ้า นะครับ ไม่ขาดทุนนี่แอดมิน ปล่อยให้แน่นอนนะครับ แต่ไม่ยอมขายขาดทุนนะครับผม นะครับ บวกบางๆครับ บางที เท่าทุนก็ขายให้นะครับ นะครับ บางทีซื้อได้หลายเล่มนี่ โอ้โห ลดแลกแจกแถมนะครับ มีแถมนู่นแถมนี่นะครับ ลูกค้าผมนี่ ขาประจำนี่ได้ของแถมเยอะนะครับ บางทีผมเช่ามีดจาก ท่านอื่นมานะครับ เขาแถมของแถมมานี่ผมไม่เคยมาขายนะครับ ผมก็แถมให้ลูกค้าต่อนะครับผม ว่าจะเป็นเหรียญเป็น พระปิดตาเป็น จีวรเป็นอะไรพวกนี้นี่ผมให้ลูกค้าหมดเลยนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องนัวนัวหนึ่งหกแปด Amulet ของเรานะครับผม นะครับก็จะมีสาระดีๆนะครับเกี่ยวกับมีดหลวงพ่อพัฒน์นะครับ แล้วก็รุ่นใหม่ๆนะครับให้ชมกันนะครับก็อย่าลืมนะครับคุณพระปราบมารนี่ก็นะครับ ยังมีคน นะครับถามหาเรื่อยๆนะครับ สิบกว่าเล่มนี่เหลือก็ไม่กี่เล่มเท่านั้นนะครับผม นะครับคุณพระปราบมารนะครับมีดวัดก็มีนะครับ ยังมีเยอะแยะนะครับมีดพร้อมที่จะแบ่งปันนะครับ นะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม พบกันคลิปต่อไปนะครับขอบารมีของหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ จงปกปักรักษาและดลบันดาลให้เพื่อนๆนะครับ มีความสุขความเจริญนะครับด้วยอายุวรรณสุขภละ ลาภยศสุขสรรเสริญสติปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆก็ขอให้มลายสิ้นไปนะครับขอให้มีความสว่างในทางโลกทางธรรมตั้งแต่วันนี้ตราเข้าสู่พระนิพพานเถิดครับสาธุครับเดินทางปลอดภัยครับสวัสดีปีใหม่ครับผม